ถึงงานวันนี้ค่ะมาเป็นเจ้าชายงบอลโอ้โหเจ้าชายเลยครับผมก็เป็นงานเฉลิมฉลองนะครับ let's celebrate นะครับเซ็นทรัลเข้าสู่ปีที่2ออน่นะครับผมก็เป็นงานเลี้ยงฉลองนั่นแหละครับก็ให้ทุกลูกค้าได้มีความสุขแล้วก็ให้สร้างสีสันความบันเทิงให้กับทุกลูกค้าต้องเป็นเจ้าชายเลยต้องงบอลเจ้าชายไหมเจ้าชายไหม๋อรอเจ้าชายไหมครับผมก็ตามนั้นก็ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้ที่ได้ตามหน้าที่นี้วันนี้ขอแซวว่าไม่ลืมเนื้อนะไม่ลืมครับ มีจำได้จำได้แต่ไม่ไดดังแต่ไม่ไดังไม่ค่อยดังใช่ไหมใช่ไหมไม่ค่อยดังก็ว่าอยู่ครับแต่ว่าก็เต็มที่เต็มที่เต็มที่ครับช่วงนี้คนจะแซวบอกว่าแบบเจอบ่อยมากแบบงานเยอะมากโอ้ยขอบคุณครับก็อย่างที่บอกไปหมดเลยครับเก็บเงินต่อฮะครับผมก็จริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีครับผมที่แบบหลังแต่งงานเราก็ก่อนหน้านั้นเราก็อาจจะแบบหยุดหายไปบ้างแต่ตอนนี้หลังหลังจากนี้เราก็เปิด งานมากขึ้นรับละครอะไรแบบนี้ครับอ่ะยิ่งแต่งยิ่งคอนต์สบอกว่าจริงๆมีพิเซนเตอร์ติดต่อมาเยอะเหมือนกันอุ้ยคุณผู้จัดการว่าไงครับค่ะก็จริงๆก็มีติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันครับก็ดีใจขอบคุณมากมากเลยมากมากที่ที่ยังให้ความสนใจกันอยู่แม้ว่าเอ่อยังไม่มีละครตอนนี้อาจจะมีปีหน้าครับผมปีหน้าได้ชมแน่นอนครับละครแต่ว่ายิ่งแต่งก็ยิ่งเดื้อห่ออืมก็ดีครับ ดีก็ถือว่ายังโชคดียังดวงดีแล้วก็ทำทุกอย่างดีอยู่งานจุกอยูไหมคะโชคดีก็จุกจุกอยู่นะ <c oughs> ก็จุกจุกอยู่ก็คือเราช่วงแบบเทศกาลสำคัญอะไรคริสต์มาสปีใหม่มีอีเวนต์รับครับผมรับ <c oughs> รับครับก็จริงๆคุยกับน้องแล้วจริงๆว่าแบบคุยว่าแบบเออจะขอรับได้ไหม <c oughs> เลยปีนี้เนี่ยไหนๆเราก็เราก็ที่ผ่านมาเราก็ทําทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้ขอได้ไหมคว <c oughs> ามตั้งก่อนนะอะไรเงี้ยครับผมก็ ก็ถ้ามีใครมีโอกาสมีงานหรือว่าไหนก็จ้างมานะครับผมตอนนี้ก็รับไปแล้วรับไปแล้วสําหรับงานอะไรนะก่อนคริสต์มาสคริสต์ีฟอะไรเงี้ยใช่ป่ะครับรับอีเวนต์แล้วเรื่องนี้อีเวนต์สำหรับเราสองคนอะไรนะอีเวนต์สำหรับเราสองคู่เหรอครับใช่การคู่งานใจใดๆอ่ะ นี่แหละฮะรอคุณลูกค้าที่ใจดีที่เมตตาเราอยู่2คนนะครับผมได้ได้ครับผมยินดีมากๆตอนนี้ถามแบบถามเลยไปถึงปีหน้าวนเนาเลนไทน์มีไหมครับได้ครับ <laughs> ถ้าถ้ามีก็ยินดีครับผมไม่ปฏิเสธครับแบบเวลาให้น้องเป็นไงบ้างช่วงนี้เรางานก็ขี้เลยโอ้ยช่วงนี้ก็จริงๆอยู่ด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็ที่บ้าน ที่บ้านน้องที่เมกามาด้วยก็อยู่อยู่ด้วยกันที่บ้านเลยแล้วก็เราก็ดูแลทุกวันเลยวันนี้ก็ก็หนีมาเนี่ยจริงๆเขามีกินเลี้ยงกันที่บ้านเ,นเดี๋ยวกลับไปกินเลี้ยงกันต่อโทนนคะเจ้าใช้กลับบ้านไปล้างจานเหรอคบใช่ครับไ <c> ป <oughs> เก็บจานครับตอนนี้น่าจะกินกันเสร็จแล้วอันไป <c oughs> ล้างจานเรื่อะไรสำคัญของการแต่งงาน ล้างจานครับ้าเต็มตัวเลยเต็มตัวเต็มตัวอันนี้จริงจริงใช่ไหมคะว่าจริงจริงครับจริงจริงเราก็มีแม่บ้านแล้วแต่ว่าเราเราก็ทําเองด้วยเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาทําเยอะอะเออล้วก็เป็นคนเก่งใจเลยเขาคิมคิมเคยชมว่าหมากเป็นคนล้างจานสะอาดมากหรอฝึกมาตั้งแต่เด็กครับล้างถาดขนมให้คุณแม่ครับฝึกมาได้เลยได้ แล้วครอบครัวทางฝั่งกิมจะอยู่นานไหมคะหรือว่าอ๋ออยู่ถึงอยู่ถึงสิ้นเดือนครับผมใช่ใช่พี่พาไปเที่ยวไหนไหมคะแบบเราใช่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้เขาก็ไปต่างจังหวัดกันแล้วก็เราก็ยังอยู่ทํางานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นไปเจอกันตอนเย็นใช่ค่ะไปเจอฝั่งครอบครัวเราบ้างไหมฝากขึ้นใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเอ่อยี่สิบห้านี่มั้งครับเขาขึ้นไปที่ที่เชียงใหม่แล้วก็ฝากขึ้นฝากคุณแม่คุณพ่อต้อนรับหน่อยเพราะว่าเราเองก็ติดงาน เราปั๊มเงินเด่ยเราหาเงินเหรอเก็บเงินเก็บเงินครับเต็มที่เต็มที่ตอนนี้โอกาสหน้าจะได้เจอกันที่ไหนครับงานทราบไหมทราบไหมโปรดติดตามในไอจีถ้ากังเนาะโอเคนี่อะไรงไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วขอบคุณนะขอบคุณ